อ๋อมากินประจำอยู่แล้วครับ
ครับรสชาติเป็นไง
รสชาติก็อร่อยนะครับน้ำซุปก็เข้มข้นดีครับ
อืม อืม และที่เราชอบเลยเนี่ยเมนูอะไร
เมนูข้าวมันไก่ทอดครับ
ไก่ทอดถือว่าติดใจเลย
ครับ
กินบ่อยไหม
ก็กินบ่อยวันเสาร์อาทิตย์อะครับ
อืมนะก็ติดประจำ
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่ที่คลองหนึ่งรังสิตครับในหมู่บ้านฟ้ารากูลนะครับตอนนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูร้านข้าวมันไก่ร้านหนึ่งแล้วก็ทำความรู้จักกับเจ้าของร้านครับเขาบอกว่าเจ้าของร้านคนนี้นี่ไม่ธรรมดานะครับเป็นนักมวยเก่าแล้วก็หมัดหนักด้วยเก่งที่สุดในโลกครับเมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์ในพิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์เดี๋ยวไปทำความรู้จักกับเขากันเลยครับ สวัสดีครับเจ้าของร้านคนไหนครับเนี่ย โอ้โหนี่ อดีตแชมป์โลกชื่อดังใช่ไหมครับเนี่ย Saman Sorjaturong
ครับผม
กำลังขายดิบขายดีอยู่เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปนั่งพูดคุยกันหน่อยนะพี่นะ
ได้ครับผม
นะว่าที่มาที่ไปยังไงมาขายได้ยังไงนะครับ
ครับผม
นุ่ม
เนื้อนุ่มใช่ครับ แล้วก็ข้าวนิ่ม
ครับ
ครับ
อืม แต่อร่อยจริงการันตีแล้ว
อร่อยครับอร่อยเขากินกินเกือบทุกวันนะครับ <chuckles>
ครับครับ ครับครับ
เคยดูครับ เคยดูตอนคุณสมานเขาชกสมัยก่อนนู้น
อืม ครับ ประทับใจตอนไหนครับ?
ตอนที่ชกกับอ่ากอนซาเลสอะไรช่วงนั้นนะฮะ
อืม
ก็
ประทับใจเลยน็อกได้แชมป์โลก
ประทับใจเลย ใช่ใช่ใช่
สองสถาบัน นะครับ และรสชาติอาหารนี่เป็นไง?
อร่อยครับข้าวมันไก่แถวนี้ทั้งนี้อร่อยที่สุด
อืม ร้านนี้ที่มีชื่อสุด
ตลาดตลาดแถวนี้มีนี้อร่อยสุด
ของพี่หมานเนี่ยนะ
ใช่ครับ
โอ้โฮ ที่พี่มากินเมนูประจำนี่คือ
ผมทานโจ๊กสลับกับข้าวมันไก่แต่วันนี้มีเมนูใหม่ครับ
ครับ ข้าวหมูแดง
มีข้าวหมูแดงก็ลองของใหม่หน่อยนึง
อ๋อ ครับ ครับ
โอเคครับ
ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่กับพี่หมานเดี๋ยวให้พี่หมานเขาพาทัวร์บ้านหน่อยว่ามีของอะไรของเขาบ้างนะครับ ไปพี่หมาน
ครับผม
นี่มาเริ่มกันที่รูปนี้ก่อนเลยดีกว่า
ผม
ขับชอปเปอร์
ชิปเปอร์
นี่สมัยไหนครับเนี่ย
ก่อนสมัยเป็นเป็นแชมป์นะครับผม
อืม
สมัยเป็นแชมป์ป้องกันได้ครั้งสองครั้งนะครับผม
ครับ
ก็โดนเส้นเข็มขัดยัง
อันนี้ยังสมัยเก่าอยู่
ใช่ใช่
นะครับ นี่คือสมัยยุคกำลังฮอตๆเลยนะครับ
ครับผมครับ
ป้องกันครั้งที่สองครั้งที่สามนะครับส่วนนี้คืออะไรครับเนี่ย
ครับผมประมาณนั้น
โอ้โห มีกางเกงด้วย
อันนี้เป็นกางเกงตอนที่ไปชนะกอนซาเลสครับผม
สมัยไหนครับ นี่คือตัวนี้นะ
ตัวนี้ครับผมตัวนี้
รองเท้าด้วย
ครับผม
นวมด้วยเหรอพี่
นวมนวมนี่ไม่น่าใช่ครับผม
ไม่น่าใช่นะ แต่กางเกงตัวนี้นะที่ไปพลิกล็อกชนะฮุมเบอร์โตกอนซาเลสมา
ใช่ตัวนี้ใช่ตัวนี้ ใช่ครับผมใช่ครับ
นะครับ ถือว่ายิ่งใหญ่มาก และที่ล่อเป้าวันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้ของเฮียจิวครับผมเฮียจิว
อ๋อ ก็คือเทรนเนอร์ตอนนั้นเนี่ยคือเฮียจิว
ครับผม
เขาจะใช้อันนี้ล่อเป้าตลอด
ใช่ ใช่ ใช่ครับผมใช่
นะครับและนี่ก็เข็มขัดสหพันธ์มวยนานาชาติ
ก็เลยเก็บไว้
ไอบีเอฟ
ครับผมไอเบฟ
นะครับ
อันนี้ของ ดับเบิลยู บีซี
อืม อันนี้ของ ดับเบิลยู บี ซี ข้างบนนะครับ ส่วนรูปนี้เนี่ยก็สมัยไหนครับเนี่ย
นี่สมัยตอนที่แรกเลยครับผมพอชนะมาก็เนี่ยจำหน่ายไปเลย
อืมตอนนั้นได้เข็มขัดสองสถาบันนะครับ แล้วก็รูปนี้นี่คือตอนไปป้องกันแชมป์โลกที่ญี่ปุ่น
ที่ญี่ปุ่นใช่ครับผมใช่
นะครับน็อกยกที่สี่
ครับผมใช่
นะครับ และนี่คือภาพประวัติศาสตร์เลยครับ ทางข้างบนเข็มขัด ดับเบิลยู บี ซี นะ ไฟนี้ก็คือชนะน็อกฮุมเบอร์โตกอนซาเลสนะครับ
ครับผม
ยิ่งใหญ่มากนะครับสำหรับไฟนี้นะครับ
ข้างบนก็จะเป็นถ้วย ของนักกีฬาดีเด่น
อืม พี่ได้รับรางวัลอะไรบ้างนะครับ
ก็มีนักกีฬาดีเด่น สายอาชีพของกกทสองปีฮะแล้วก็ผู้สื่อข่าวกีฬา
ครับ อืม
สองปีเหมือนกันครับผม
ครับ ก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัติสูงสุด
ครับผม
นะครับของนักมวยคนหนึ่ง
ครับ
นะครับ มาดูรูปกันบ้างครับ โอ้โห รูปนี้มากมายเหลือเกิน
<laughs> อันนี้ก็ติดไว้นะครับผมเพราะแต่ก่อนเป็นทีวีโปรเจคเตอร์
ผู้ อ่า
พอเด็ดเสียแล้วก็เลย
ผู้หญิงคนนี้นี่คือภรรยานะพี่นะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
นะครับส่วนนี้คือลูกสาว
ลูกสาวลูกสาว
ครับ ลูกสาวคนเดียว
ครับผม
นะครับ ก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่น นะครับ นี่มาดู นี่บิ๊กอึ่ง
ใช่ครับ
นะครับ คนที่สร้างต้องบอกว่าสร้างสมาน ส.จาตุรงค์เลย
ครับผม
นะครับไม่มีบิ๊กอึ่งก็ไม่มีสมานเหมือนกัน
ถูกต้องครับ
นะครับ แล้วคนนี้ใครครับเนี่ย
นี่ก็เฮียจิวฮะนี่เฮียจิวครับผมเทรนเนอร์
อ๋อ นี่คือเทรนเนอร์นะเทรนเนอร์คู่ใจเลย
ครับผม
ครับ นี่ก็คือของเก็บ แชมป์โลกนะครับ อดีตแชมป์โลก
อันนั้นอันนู้นนั่นนะเฮียจิวที่แบบตอนที่เป็นแชมป์
อ๋อ ตอนนั้นกอดกันเลยนะตอนนี้ที่
อ่าใช่ใช่ ที่ลงภาพไทยรัฐเลยตรงนี้
ตอนนั้นอยู่ที่สหรัฐอเมริกา
ใช่ครับผมใช่
อ๋อ นี่คือไฟต์ประวัติศาสตร์นะครับ
ครับผม
อ่ะ ได้ดู ของรางวัลของที่ทางด้านแชมป์โลกคนนี้เก็บมาแล้ว เดี๋ยวเราไปนั่งคุยทำความรู้จักกันมากขึ้นเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ข้างๆกับเจ้าของร้านข้าวมันไก่ครับ หลายคนนี่รู้จักพี่เขาในนาม Saman ส.จตุรงค์ อดีตแชมเปี้ยนโลก สอง สถาบันคนแรกของเมืองไทยครับ แล้วก็เป็นนักชกที่ดีที่สุดในโลกเมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์ในพิกัด หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำความรู้จักกับพี่หมานกันมากขึ้นครับ สวัสดีครับพี่หมาน
ครับสวัสดีครับผม
พี่หมานแนะนำชื่อจริงนามสกุลจริงหน่อยครับ
ชื่อจริงสมานครับผมศรีประเทศครับ
ครับ อืม ชื่อเล่นชื่ออะไรครับเนี่ย
ก็สมานเนี่ยครับ
ชื่อเล่นก็ส่วนมากเขาจะรู้จักกันในนามหมาน
ก็ สมานหมานหมานเป็นหมาน
นะครับอืมเดี๋ยวย้อนกลับไปก่อนก่อนที่จะมาเปิดร้านข้าวมันไก่นะครับ ย้อนกลับไปตอนชกมวยก่อนพี่เริ่มชกมวยครั้งแรกเนี่ยตอนไหนครับ
ครับ เอ่อ ตอนอายุยี่สิบเอ็ดอายุยี่สิบเอ็ดก็ชกครั้งแรกที่ราชดำเนินครับผม
อืม แต่ไม่เคยชกมวยไทยมาก่อน
ไม่เคยครับผมไม่เคย
เป็นนักมวยสากลจริงๆเลย ไม่ได้มาจากมวยไทยแล้วก็ไม่ได้มาจากมวยสากลสมัครเล่นนะครับ
ครับผม ครับผม
เริ่มต้นไฟแรกก็ชกที่เวทีมวยราชดำเนิน
ครับ
วันนั้นผลการชกเป็นไงครับพี่
เอ่อก็ชนะคะแนนครับผมชนะคะแนนสี่ยกครับเริ่มต้นสี่ยกครับ
อืม ครับ สี่ยกที่ราชดำเนินชนะคะแนน
ครับผม
นะครับ และการชิงแชมป์เข็มขัดเส้นแรกในชีวิตเนี่ย ชิงอะไรครับพี่ ชิงกับใคร
ครั้งแรกขึ้นชิงเลยก็ชิงกับริคาโดโลเปสเลยครับผมที่เม็กซิโก
อ๋อเป็น ชิงแชมป์สถาบันหลักเลยนะพี่
ใช่ครับผมใช่
ครั้งแรกในชีวิตตอนนั้นนี่สตอเวทหนึ่งร้อยห้าปอนด์ของดับเบิลยู
ครับผม ใช่
บี ซี
ครับผม
สภามวยโลกนะครับ
ใช่
ผลการชกเป็นไงครับไฟนั้น
อ่าไฟนั้นก็โดนน็อกยกสองครับผมประสบการณ์
อืมเกมการชกนี่เป็นยังไงครับ ทำไมไฟนั้นแพ้น็อกง่ายจังครับ
อ่าตอนนั้นเราประสบการณ์น้อยครับผมชกมาสิบกว่าครั้งเอง
ครับ อ๋อ โอ้โห แล้วได้ไปชิงแชมป์โลก
มีโอกาสชิงใช่ครับผมพอดีเขาต้องการนักมวยไทยไปชิงเรามีโอกาสชิงเราก็เลยบอกเออ
ต้องชิงไว้ก่อน
ชิงไว้ก่อนครับผม
ครับ
สร้างประสบการณ์
อืม ประสบการณ์ยังน้อยอยู่ก็แพ้น็อกริคาโดโลเปสไปในยกที่สองนะครับ
ครับ
แต่หลังจากที่แพ้น็อกเนี่ยทำให้พี่หมาน่าจะได้ประสบการณ์มากขึ้น
ใช่ครับ
นะครับ แล้วกลับมาอุ่นเครื่องในเมืองไทย
ใช่ครับผม
ครับ อีกหลายไฟต์ไหม
อ่าอีกสองปีครับผมประมาณสองปี
อืมอุ่นเครื่องอีกสองปีแล้วไฟต์ประวัติศาสตร์ที่คนทั่วโลกแล้วก็คนในเมืองไทยเนี่ยทำให้รู้จัก
ครับ
Saman ส.จาตุรงค์มากขึ้น ก็คือการเดินทางไปชิงแชมป์โลก หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ สองสถาบัน
ครับผม
นะครับ กับชิกิต้า ฮุมเบอร์โต กอนซาเลสนะครับ
ครับ
นักชกเม็กซิกันที่ว่ากันว่าเก่งที่สุดในโลกเลยตอนนั้น
ครับผม
นะครับเกมการชกเป็นไงอยากให้พี่หมานเล่าให้ฟังหน่อยครับวันนั้น
ก็ ตอนที่เราไปก็ทุกคนก็ไม่ได้หวังอะไรกับเรา
อืม
เราก็แต่ว่าในทีมงานเราก็มั่นใจครับผม
หลายคนเนี่ยสบประมาทพี่หมาเลยนะว่าตอนนั้นเนี่ยไปเนี่ยไม่แพ้น็อกยกคู่ก็ยกขี้เขาคิดกันแบบนั้นเลย
ครับผมใช่ ใช่ครับผม
นะครับเพราะว่าไปเจอกับกอนซาเลสที่เก่งจริงๆนะครับเกมการชกนี่ต้นๆเป็นไงนะครับพี่
ใช่ครับ ต้นต้นเราก็อ่าเราก็มั่นใจแล้วก็เดินนะยกแรกๆก็เดินเข้าไปก็ก็เราได้นับ
ครับ
ได้นับยกที่สองครั้งหนึ่งแล้ว
อืม เราได้นับหรือเขา
เราได้นับครับผมเราได้นับตอนนั้น
อ๋อได้ต่อยทางด้านกอนซาเลสเนี่ยร่วงไปก่อน
ล่วงไปใช่ครับผมใช่ได้สองใช่ครับผมทีนี้
ครับได้นับก่อนครั้งแรก
พอเขาโดนนับปุ๊บเขาก็ยำเราเลย
อืมอยากจะเอาคืน
เดินอัด เอาคืน
ไล่ยำชุดใหญ่เลยนะครับและพี่หมาเนี่ยโดนทางด้านกอนซาเลสต่อยร่วงไปกี่ครั้ง
สองครั้งครับผมสองครั้ง
สองนับสองนับเลย
สองนับสอง
ในยกที่เท่าไหร่
ยกแรกอ่ายกยกที่ห้ามั้งยกที่ห้าเราโดนไปหนึ่งนับยกที่สองยกที่หกโดนไปอีกนับ
ครับ อืม อืม
พอยกที่ยกที่เจ็ดนี่กรรมการก็ก็ คล้ายๆว่าเราไม่มีไม่ดูสภาพแล้วเราก็ไม่น่าจะมีโอกาสชนะแล้วอะไร
ไม่น่าจะกลับมาได้
ใช่เพราะ
กรรมการเขาเลยบอกว่าให้โอกาส
อีกยกเดียว
พี่หมาในยกเดียวหลายคนเนี่ยถ้าได้ดูเทปการชกเนี่ยตอนจบยกที่เจ็ดนะครับจะมีเสียงของคนคนหนึ่งเสียงของคนคนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าหมานอีกยกเดียว
ครับผม
เสียงของคนคนนั้นคือใครครับเนี่ย
คุณสหสมภพครับคุณสหสมภพอ่าบิ๊กอึ่งแล้วก็เฮียจิวสุชาติธีรวุฒิชง
อืมบิ๊กอึง ครับ เขาก็ตะโกนเข้ามาตอนสอนตอนให้น้ำหมดยกเจ็ดนะเขาบอกว่าหมานอีกยกเดียวเท่านั้น
ก็ ตอนตอนให้น้ำ ครับผม ตอนพักยกก็บอกว่ายกเดียวเท่านั้นกรรมการจะจับแล้วนะ
ครับ
ถ้าเกิดเราไม่สามารถทำอะไรได้ก็คือจับแพ้แน่นอน
อืมแล้วเปิดมายกแปดยกที่พลิกเลยพลิกจริงๆครับเป็นพลิกหน้าประวัติศาสตร์ของเมืองไทยเลยครับ
ครับผม ครับผม
ยกนั้นพี่คิดยังไงครับ
ตอนนั้นทางทีมงานก็บอกว่าถอยไม่ได้แล้ว
อืม
อืมเราก็ต้องเดินหน้าอย่างเดียวครับผมเราก็ต้องแลกกันไปเลยดีกว่า
ครับ คือจะไม่มียกที่เก้าแล้ว
ใช่ครับผมถ้าแพ้
จบยกที่แปดเท่านั้น
ถ้าแพ้ก็คือต้องแพ้แพ้น็อก
ต้องแพ้ก็คือแพ้น็อกไปเลยไม่ชนะน็อกก็ต้องแพ้น็อก
ใช่ ใช่ใช่ไม่มีแพ้คะแนน
ครับพี่หมานเปิดมาก็เลยไล่ยำไล่ทุบเลยหวังว่ายกนี้แหละสามนาที
ก็ ก็ได้เสียครับผมตอนนั้นก็ใครอยู่ใครใครโดนใครก็ไปอะไร
ครับ อืม และหมัดที่ทางด้านพี่หมานเนี่ยต่อยกอนซาเลสเนี่ยการหมัดอะไรครับหมัดขวาครับ
หมัดขวาครับผมหมัดขวา
และพี่เห็นกอนซาเลสนี่เซไป
เอ่อก็ล่วงเลยครับหมัดแรกก็ล่วงเลยครับผมก็ล่วงโดนนับแปด
ครับอืม ครับแล้วก็ขึ้นมาลุกขึ้นมา
ขึ้นมาก็ เราก็ไม่ต้องฟังอะไรแล้วครับก็ลุยอย่างเดียว
ไล่ยำอีกชุดใหญ่
ใช่
นะกรรมการก็จับไป
แพ้ครับ
โอ้โหวินาทีวินาทีตอนนั้นนี่กรรมการจับแพ้รู้สึกยังไงครับพี่
โอ้โหตอนนั้นเราไม่ทันได้คิดว่าเอ้ย มันเหมือนกับว่าไม่เคยไม่เคยคิดมาก่อนเหมือนฝันเลยปุ๊บเฮ้ยเราเป็นแชมป์โลกแล้วเหรออะไรเงี้ยครับผม
เหมือนฝัน ครับ อืม นะก็น็อกได้ในยกที่แปดกรรมการอายกเจ็ดนะครับกรรมการจับแพ้
ยกเจ็ดครับผมยกเจ็ดยกเจ็ด ครับผม
นะครับถือว่าไม่มีสภาพหมดสภาพ
ครับผม
ตอนนั้นกอนซาเลสโอ้โหแล้วก็ครองแชมป์โลกสองสถาบันอย่างยิ่งใหญ่
ครับผม
นะครับแล้วก็กลับมากลับมาเป็นไงบ้างครับตอนกลับมามีคนไปรับที่สนามบินเยอะไหมครับ
มาต้องยอมรับว่า เราเราไม่คาดคิดเราไม่เคยคิดมาก่อนว่าเออมันจะเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยก็คนมาเต็มดอนเมืองครับผม
อืม ครับ นะ หลายคนเนี่ยไม่ได้ดูอ่าได้ไม่ได้ดูเทปในตอนนั้นเพราะว่าไม่มีการถ่ายทอดสดมาเมืองไทยฟังข่าวทางวิทยุหลายคนก็ยังไม่เชื่อนึกว่าประกาศผิด
ครับ ใช่ครับใช่
นะครับ แต่ก็พลิกพลิกล็อกมาแล้ว แล้วไฟต์นั้นเนี่ยทำให้ได้รับรางวัลดูเดือดแห่งปีด้วย
ครับผม
นะครับของ ดับเบิลยู บี ซีเพราะว่ามันจริงๆพลิกล็อกจริงๆ
ครับผม ครับ
นะครับ และพี่หมานได้แชมป์โลกมาเนี่ยป้องกันแชมป์โลกอีกกี่ไฟต์ครับ
สิบไฟท์ครับผม
อืม
สิบไฟท์ไฟท์ที่สิบเอ็ดไปแพ้เสียแชมป์ให้กับโจทมแชร์ที่เกาหลี
ที่เกาหลีเกมการชกเป็นยังไงกับไฟต์นั้นเนี่ย
ครับผม ไฟท์นั้นต้องยอมรับว่า โยตมแชร์ คือใช้หัวมากกว่าก็เลย
อืม สกปรก
ครับผม
นะครับ มีหมัดที่สาม
ใช่ครับผม
นะครับ ก็ต่อยแล้วก็มีหัวโขกมาตลอด
ครับครับ
นะครับ วันนั้นพี่หมานก็แพ้คะแนนไปบอบช้ำไหม
บอบช้ำครับผมช้ำมากเพราะว่า เพราะว่าหน้าตานี่ก็ปิดไปหมดเลย
ครับ
ตาก็ปิดไปหมดเพราะว่าเราระวังหมัดสองหมัดแต่ทีนี้
อืม โดนหัว
หัวเราเราไม่ได้ระวังด้วยไงมันก็ชนเข้ามา
ครับ อืม ก็ไฟต์นั้นก็แพ้แล้วก็เสียแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี ไปส่วน
ครับผม
ไอ บี เอฟ เนี่ยพี่สละไปตั้งแต่การป้องกันแชมป์ครั้งแรกจบ
ไฟแรกครับผมใช่
ก็สละไปเลยกะจะป้องกัน ดับเบิลยู บี ซี สถาบันเดียว
ครับผม
นะครับ แล้วก็ป้องกันได้ สิบ ครั้งก่อนจะเสียกับโยซัมแชร์โยมแชร์
ครับผม
และมีโอกาสล้างตาด้วยครับ
มีโอกาสล้างตาอีกครั้งหนึ่งครับผมปีถัดไป
อืม ก็อีกหนึ่งปีได้ล้างตา
ครับผมหนึ่งปีครับผม
นะครับ แล้วเป็นยังไงครับ ได้ล้างตาไฟนั้น
เออไฟนั้นแพ้น็อกนะครับรู้สึกว่าจะยอมแพ้เพราะว่า
อืม
เขาเลื่อนเขาใช้วิธีการคือเลื่อนเลื่อนพอจะจะบินไปชกวันพรุ่งนี้ก็เลื่อนอย่างเงี้ย
ครับ จิตวิทยา
ครับผม
นะครับก็เลื่อนหลายครั้งเลื่อนประมาณกี่ครั้งครับเนี่ย
ก็เลื่อนเลื่อน เจ็ดครั้งครับผมเลื่อนไปเจ็ดครั้งเราก็ซ้อมหนักซ้อมหนักมาก็เหมือนว่าจะได้ชกแล้วก็เลื่อนไปอีกแล้วเลื่อนไปอีกแล้วก็
โอ้โห อืม
พอดีคุณสมภพก็เสียชีวิตพอดีด้วยตอนนั้น
ครับ อืม ก็มีปัญหาหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา
ใช่ใช่ก็เราก็ไปช่วยงานเด็กๆอะไรเงี้ย
ครับ
เขาพอคุณสมภพเสียชีวิตปุ๊บเขาก็ประกาศเลยเฮ้ยไปชกต้องไปชกแล้วนะ
อืม
ต้องไปชกเขาแล้วอะไรเงี้ยเราก็เตรียมตัวไม่ทันแล้วครับผม
ครับ อืมการเตรียมตัวก็อาจจะน้อย แล้วก็ไปชิงแชมป์ไปแก้มือ
ใช่ใช่ไม่ทันแล้ว
แพ้น็อกยกที่เท่าไหร่นะครับพี่
ใช่ เออไม่ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจห้าหรือหกอะไรประมาณนี้
ครับ อืมอยู่ประมาณนั้นนะครับ
ประมาณ
ช่วงกลางๆนะครับก็แพ้น็อกไป
ครับ
และหลังจากที่เสียแชมป์โลก แล้วก็แก้มือไม่สำเร็จ พี่หมาได้กลับมาชกอุ่นเครื่องอีกไหมครับ
ก็ตอนนั้นก็กะว่าจะแขวนนวม
อืม
ก็ก็ก็พอดีมีคนติดต่อให้ไปชก
ครับ
อ่าที่เขมรก็ครั้งหนึ่งก็แพ้
อืม ก็ไปอุ่นเครื่องกับนักมวยฟิลิปปินส์
ครับผม
นะครับ แล้วก็แพ้คะแนน
ตอนแรกตอนแรกก็ไปที่ญี่ปุ่นก่อนก็ชนะชนะน็อกมา
อืม ครับ
ครั้งหนึ่งแล้วก็มาแพ้ที่ที่เขมร
ครับ
ก็ตอนนั้นก็หยุดไปก็กะว่าจะแขวนนวมแล้วอะไร
อืม ครับ นี่ก็คือเส้นทางบน วงการมวยสากลของพี่หมานนะครับ
ครับผม
ก็มีชกอุ่นเครื่องในช่วงบั้นปลายชีวิตในการชกมวยสากล
ครับผมใช่ใช่
นะครับ และที่มาของร้านข้าวมันไก่เนี่ยมายังไงพี่เล่าให้ฟังหน่อย
จริงๆร้านข้าวมันไก่นี้ก็คือผมเองก็ขายตั้งแต่ตอนที่ชกมวยยังไม่ได้ยังไม่ได้แชมป์โลกเลยเพราะว่าตอนนั้นพี่พี่มุก
อ๋อครับ
อ่าอยู่ที่ซอยสามสิบแปดสุขุมวิทสามสิบแปด
ครับ
เขาเห็นว่าเราชกมวยแล้วมันเจ็บอะไรเงี้ยตาปวดบ้างตาปิดบ้างอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เขาก็เลยเซ้งร้านให้ ร้านข้าวมันไก่เพราะเขามีอยู่สองร้านก็เซ้งร้านให้ร้านหนึ่ง
อืม
อ่าแล้วก็สอนเสริมอะไรให้ทุกอย่าง
ครับ
อ่าตั้งแต่นั้นมาแล้วก็ขายตั้งแต่นั้นมาครับ
อืมแล้วปัจจุบันเนี่ยร้านของพี่เนี่ยเปิดอยู่ที่ไหนครับ
ปัจจุบันนี้ที่สุขุมวิทสามสิบแปดนั้นให้น้องชายเป็นคนขายยกให้น้องชายไปเพราะว่า
อ๋อ ครับ
เราย้ายมาอยู่ที่รังสิตแล้ว
อืม
เราก็เลยมาขายที่บ้านต่ออีกที
ก็พิกัดร้านนี้อยู่
ครับผมอยู่ที่คลองหนึ่งครับผมคลองหนึ่งบ้านฟ้าลากูล
อ่าคลองหนึ่ง ครับ
อ่ารังสิตนครนายกสี่สิบสี่ครับผมครับผม
ครับ บ้านฟ้าลากูนถ้าเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยอยู่ซอยที่
อยู่ซอยที่สิบสี่ทาวน์เฮาส์เป็นทาวน์เฮาส์ซอย
อ่าครับก็ถามคนแถวนี้น่าจะรู้จักเป็นอย่างดีนะ
รู้จักครับผมรู้จัก ครับผม
แล้วเป็นไงพี่ทุกวันนี้ยังได้ดูมวยสากลอยู่ป่ะครับ
ดูครับผมก็จะเป็นไฟท์ใหญ่ๆก็จะดูครับผมศรีสะเกษอะไรพวกนี้เป็นไฟท์สถาบันหลักส่วนมากจะเป็นสถาบันหลักแล้วก็มวยต่างประเทศอะไรเงี้ยก็จะดูครับ
อืม ครับ อืม ครับ ครับเป็นไงพี่มองมวยสากลในยุคนี้เป็นไงบ้างครับ
ยุคนี้ต้องยอมรับว่าเจริญกว่ายุคก่อนๆเยอะครับผมเพราะว่ายุคก่อนๆนี่กว่าจะได้ชกครั้งหนึ่งกว่าจะจัดชกกันทีก็เป็นเดือนสองเดือนจะชกแต่เดี๋ยวนี้มีมวยบ่อยมากๆนะมีมวยเยอะนักมวยก็มีรายการชกกันตลอดครับ
ครับ อืม ครับ อืมก็ถือว่าวงการมวยสากลยุคนี้ก็ถือว่าพัฒนา
ครับผมพัฒนาขึ้นมาเยอะ
นะจัดชกบ่อยขึ้น
ใช่ครับผม
นะครับและมีขวัญใจไหม ทุกวันนี้
ยังครับผมยังยัง
ที่ดูแล้วยังยังไม่มีขวัญใจครับยังยังไม่มีติดตาเท่าไหร่
ยังไม่มี ยังยังครับผม
นะครับแต่ก็ดูอยู่ตลอดทั้งมวยโลกต่างประเทศมวยในเมืองไทย
ก็ดูอยู่ก็พยายามดูเลยใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับ
นะครับและปัจจุบันเนี่ยพี่หมานก็มีลูกไงครับเนี่ย
มีคนหนึ่งครับผมมีลูกสาวตอนนี้ก็คือมสามแล้วครับผม
อืมลูกสาวคนหนึ่ง ครับ
ครับมสามแล้ว
อืมก็ไป
ปีนี้ก็จะขึ้นมสี่ครับผม
อ๋อ
ครับ
นะครับแล้วความเป็นอยู่ตอนปัจจุบันล่าสุดเลยเนี่ยเป็นไงบ้างครับของพี่หมาน
ก็โอเคนะครับผมข้าวมันไก่ที่ขายที่รังสิตนี่ก็สิบกว่าปีแล้วก็ถือว่าโอเคก็อยู่ตัวแล้วครับผมขายคนในขายไปให้กับคนภายในหมู่บ้านครับผมไม่ได้ไม่ได้เปิดข้างนอก
ครับ อืม ครับ เวลาเปิดเวลาปิดนี่กี่โมงครับ
เอ่อเปิดก็ประมาณหกโมง หกโมงเช้าปิดก็ประมาณสามโมงสามโมงครึ่งประมาณนี้ครับ
ครับ อืม อืมครับก็ขายทุกวัน
ขายทุกวันครับขายทุกวันไม่มีหยุด
ไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์นะพี่นะ
ใช่ผมขายทุกวัน
ขายทุกวันเลย
ครับผม
อ่ะสุดท้ายครับอยากให้พี่หมานฝากอะไรถึงแฟนมวยหน่อยครับคนที่เคยติดตามผลงานของพี่หมานมาตลอดนะครับอยากให้พี่หมานฝากหน่อยครับ
ครับผม ผมเองก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตาม ข่าวข่าวต่างๆของผมแล้วก็ให้กำลังใจผมที่ผม ชกมาตลอดเวลานะครับผมผมเองก็ขอขอบคุณ ทุกๆอย่าง ผมเองก็จะพยายาม ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างให้กับรุ่นน้องๆต่อไปครับผมครับ
ครับนี่เลยครับ Saman ส.จาตุรงค์อดีตแชมป์เป็นโลกสองสถาบันชาวไทยครับ ชีวิตของเขาน่าสนใจจริงครับ